สวัสดี ยามเที่ยงครับ วันนี้ผมมาอยู่บน เนินจอมภูเขาสูงสุด ของ แปลงไม้นะครับทุกวันจะไม่มีสัญญาณนะครับแต่ มาจุดนี้มีอยู่นิดนึงครับประมาณสองขีดครับ ก็ช่วงพักเที่ยงครับ เห็นต้นตอร้างอยู่ต้นหนึ่งต้นใหญ่อยู่ริม สวนนะครับไม่สามารถผูกล่ามได้นะครับเพราะมันสั้นมากก็เลย ไล่ ขึ้นมากินตอร้างครับต้นใหญ่ครับนะครับพลายประเสริฐครับ ก็กินอยู่ด้านบนผมก็นั่งต้องนั่งเฝ้านะครับ นั่งเฝ้า ครับเพราะว่าเดี๋ยว ช้าง จะเดิน ไปเข้าสวนแล้วก็ไปหัก ต้นไม้ไป กินต้นไม้ของชาวบ้านครับ ครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับไม้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับพลายมาริโออยู่ข้างล่างก็ดึงไม้ขึ้นจากหุบเหวครับก็ใช้รอกนะครับใช้รอกผูกกับ ต้นไม้ด้านบนแล้วก็ใช้เชือก ทอนวินขึ้นมาครับนะครับก็ทำให้ช้างไม่หนักครับ นะครับ วันนี้มีสาระเล็กน้อยมา พูดคุยกันนิดหน่อยนะครับ เรื่อง การเลี้ยงช้างแล้วก็การใช้ อุปกรณ์ ในการเลี้ยงช้างครับนะครับ อุปกรณ์หลักๆนะครับเป็นที่ดั้งเดิมมาตั้งแต่โบราณเป็นร้อยปีเป็นพันปีนะครับก็คือ หอกตะขอมีดนะครับหลักๆแล้วก็โซ่ครับ แต่มาทุกวันนี้นะครับ การตลาด ในการท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้ โจมตีนะครับบางกลุ่ม ก็โจมตีบางกลุ่มก็ออกมารณรงค์นะครับ เพราะเขามีความคิดว่า จะทำให้ช้าง ทรมาน นะครับ ทารุณนะครับพวกควานช้างนะครับ คนเลี้ยงช้าง ทารุณช้างนะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่ครับนะครับ การใช้อุปกรณ์นะครับ ในการเลี้ยงช้างที่มีมาแต่ดั้งเดิมตั้งแต่โบราณครับ เพื่อการควบคุมช้างเท่านั้นครับไม่ได้เป็นการทรมานไม่ได้เป็นการทารุณแต่อย่างใดครับนะครับ แล้วก็การลากไม้นะครับ การลากไม้ที่ถูกวิธี ที่ถูกต้องนะครับ ผมพูดถูกหรือผิดไปหรือเปล่าถูกต้อง ถูกวิธี คือมันไม่มีคำว่าถูกต้องตายตัว เสียอย่างเดียวครับการลากไม้ครับนะครับแล้วก็ จะมีช้างงวงขาดขาหัก นะครับ ในการลากไม้นะครับผมอยากจะเรียนทุกคนว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ ข่มเหงช้างจนมากเกินไปไม่บังคับช้างจนมากเกินไปนะครับ แล้วก็ ควานนะครับควานช้างนะครับ มีความชำนาญมีความเข้าใจในการลากไม้ในการเลี้ยงช้าง ไม่บังคับช้างจนมากเกินไป ช้างก็จะไม่มีวันที่จะผิดพลาดหรอกครับนะครับ ช้างแต่ละเชือกในการพาไม้นะครับ ถ้าปล่อยให้เขา ลงเองขึ้นเองนะครับขึ้นจากหุบเหว ลงไปเอาไม้ในหุบเหวนะครับค่อยๆทำนะครับแล้วก็ดู เนินดินดูเหลี่ยมดู ลายในการเดินลงในการเดินขึ้นของเขานะครับ ก็ปล่อยจังหวะให้เขาทำนะครับให้เขาลากให้เขากุมไม้ให้เขายกไม้ขึ้นมาให้เขาเอางา ยกขึ้นมานะครับค่อยๆทำ ช้างไม่อันตรายแน่นอนครับนะครับ ทุกวันนี้ที่ผิดพลาดนะครับ เพราะความ ไม่เข้าใจ เสียมากกว่าครับที่ผมคิดนะครับความคิดของผมนะครับ ช้างลากไม้จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่า ทำตาม คำสอนเชื่อฟังคำสอนของรุ่นพี่ คนเฒ่าคนแก่ รุ่นพ่อนะครับ ช้างก็ จะไม่ผอมโซ แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดแน่นอนครับแต่ทุกวันนี้นะครับ ควานช้าง ที่ลากกันบางกลุ่มบางจำพวก อาจจะ ไม่ได้ศึกษามากเท่าที่ควรครับนะครับแล้วก็ทำให้ช้าง ได้มีอาการบาดเจ็บแล้วก็เป็นกระแสข่าวขึ้นมานะครับแล้วก็ ต่อมาก็แน่นอนนะครับ นะครับ รวมหมดครับเหมารวมครับโจมตีช้างลากไม้ครับว่าช้างลากไม้เป็นการทรมานเป็นการทารุณนะครับ ที่ผมทำคลิปทำ YouTube changhai Channel ขึ้นมาเนี่ย ผมเพื่อที่จะเปิดนะครับเปิดเลยนะครับผมไม่กลัวครับแล้วก็ผมพร้อมที่จะ กล้าที่จะชี้แจงครับนะครับ ว่าช้างลากไม้นะครับอยู่กินยังไงการทำยังไงครับนะครับ การทำบางช่วงบางตอนมันก็มีหนักมีเบาเป็นธรรมดาครับการทำงานครับไม่ว่าคนหรือสัตว์ครับแต่เราทำด้วยความรักความเข้าใจครับนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การใช้อุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าไปสู่การท่องเที่ยวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็ทำการท่องเที่ยวอยู่เหมือนกันนะครับทั้งลากไม้ทั้งท่องเที่ยวอะไรที่เกี่ยวกับช้างนะครับ ผมทำนะครับผมทำเพราะว่าผมคิดว่า มันไม่เป็นการทรมานช้างแล้วก็เป็นการเอาช้างมาเลี้ยงมาทำมาหากินนะครับ โดย ในทางที่เหมาะสมนะครับนะครับ การเลี้ยงแบบมือเปล่านะครับ เอาใจ นักท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองนะครับ ผมก็เข้าใจครับผมเข้าใจนะครับเพราะบางคนนะครับ บางปางบางกลุ่มต้องเช่าที่ครับ ต้องเช่าที่แล้วก็ต้องจ้างช้างครับนะครับเพราะฉะนั้นต้องตามกระแสครับ แต่ การที่เราตามกระแสครับ ผมอยากจะเรียนว่าบางครั้งนะครับให้มันพอเหมาะพอควรครับไม่ใช่ว่า มีอะไรก็มาโยนความผิดให้กับช้างลากไม้นะครับ ช้างที่ ใช้ตะขอช้างที่ล่ามโซ่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังลึกๆจริงๆกลางค่ำกลางคืน คุณใช้ตะขอหมดใช้อุปกรณ์ในการเลี้ยงช้างแบบเดิมๆหมดครับ ซึ่งมันผิด คุณธรรมผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมนะครับที่ว่าคุณให้ร้ายคนอื่นแล้วเอาความดีใส่ตัวนะครับ อยากจะผมจะเรียนไว้ตรงนี้นิดนึงว่าเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าโจมตีกันเองดีกว่าครับมาช่วยกันดูแลช้าง ให้มันดีที่สุดครับนะครับ แล้วก็ในการทำตลาดของ โลกสวยครับผมใช้คำว่าโลกสวยนะครับ ที่ทุกคนพูดกันก็คือโลกสวยความหมายก็คือเลี้ยงมือเปล่าไม่มีโซ่ไม่มีตะขอนะครับ ลูกค้าไม่อยากเห็นช้าง ที่ต้องล่ามโซ่ที่ต้องให้ควานถือตะขอ ที่ต้องให้ควานเหน็บมีดนะครับ เพราะฉะนั้นทำไงครับก็ต้องเอาใจลูกค้าครับ การทำโปรแกรมแบบนี้ก็ทำโปรแกรมแบบเบาๆสบายๆครับก็คือการเริ่มโปรแกรมเริ่มแรกก็อธิบายช้างนะครับอาจจะให้ข้อมูลผิดๆถูกๆไปนะครับนะครับช้างเหล่านี้ได้เอามาจาก ได้ไถ่ชีวิตมาจากการทรมาน ทารุณจากการลากไม้จากการใช้งานหนักสารพัดครับใส่เข้าไปครับแล้วก็ใส่ข้อมูลให้แขกนะครับ เบื้องต้นที่ทำกันนะครับ แล้วก็ให้ ให้ลูกค้าหลังจากนั้นก็ลูกค้าป้อนกล้วยครับก็เตรียมอาหารเตรียมแตงกวาเตรียมแตงโมเตรียม สับปะรดเตรียมกล้วยนะครับ ใส่ถังใส่ ลังใส่กะละมังอะไรก็ตามแต่แล้วก็ ให้ช้างมากินแล้วก็ป้อนช้างครับแล้วก็ควานมือเปล่าครับ ควานควบคุมมือเปล่าแต่คุณรู้ไหมครับว่าการที่ช้างกินอาหารร่วมกันนะครับ การที่ช้างกินอาหารร่วมกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดการแย่งอาหารกันครับไม่ว่าช้างเล็กหรือช้างใหญ่ครับ ในเมื่อไม่ได้ดั่งใจนะครับป้อนไม่ทันนะครับมันก็จะมีอาการ ไม่พอใจนะครับหึงหวงอาหารหึงหวงหญ้า ก็ชนกันครับก็แทงกันครับนะครับช้างใหญ่ทำช้างเล็กช้างเล็กทำช้างใหญ่ครับเจ็บเข้าโรงพยาบาลบางเชือกก็ นอนอยู่กับที่รอวันตายครับ แล้วก็ แก้ข่าวต่างๆนานาไม่พูดความจริงครับไม่ยอมรับความจริงครับนะครับ ช้างรอวันตาย สะโพกหัก ขาหัก ผมถามว่าเวรกรรมมันตกอยู่ที่ใครครับแล้วคุณก็เดินหน้าตลาดต่อไปครับนะครับคุณเดินหน้าตลาดต่อไปผมถามจริงๆว่าหัวใจคุณทำด้วยอะไรนะครับนะครับคุณมาเห็นพวกผมเอาช้างมาลากไม้เนี่ยคุณว่าทารุณคุณเอาไป เป็นข้อมูลในการทำตลาดนะครับเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองแต่สิ่งที่ คุณทำน่ะผมถามว่าหัวใจคุณทำด้วยอะไรครับแล้วมีหนำซ้ำนะครับ ช้างเหล่านั้นนะครับถ้าเป็นช้างใหญ่ก็ โยนความผิดให้ช้างลากไม้นะครับว่าช้างลากไม้เป็นช้างกรรมกรนะครับความเจ็บปวดตรงนี้นะครับเจ็บปวดยิ่งนักครับ ให้ให้ข้อมูลว่าเป็นช้างกรรมกรที่ให้สัมภาษณ์กันนะครับ แล้วก็ถ้าช้างใหญ่ก็บอกว่าช้างก็เหมือนเดิมครับมุกเดิมทรมานจากการลากไม้นะครับไม้ทับขาหัก แล้วก็ ถ้าเป็นช้างเล็กก็ ตกจากเหวหน้าดินพังนะครับตกสระขาหักมันเป็นไปได้หรือครับนะครับ ดูสิครับเห็นไหมครับที่ผมลากไม้กันนะครับช้างหุบเหวชันแบบนี้เลยครับ ทำไมช้างยังปีนป่ายยังขึ้นมาได้นะครับขึ้นไปกินหญ้าผูกมันที่สูงชันแบบนี้ครับทำไมยังช้างยังปีนป่ายยังขึ้นไปกินได้โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บครับนี่คือข้อมูลที่ชัดเจนครับ แล้วก็ มีหนำซ้ำครับยัง ตั้งตู้บริจาครับบริจาคขออาหารช้างอีกครับดูความทุเรศที่พวกคุณทำกันครับ นะครับ ไม่มีหัวใจที่จะรักช้างจริงๆแล้วนะครับก็ยัง ลงเว็บไซต์ลงเพจ ออก สื่อต่างๆนานา รับบริจาคนะครับจากช้างที่บาดเจ็บจากฝีมือของพวกคุณนะครับ ผมถามว่า มันเหมาะสมมันสมควรไหมนะครับเพราะฉะนั้นจุดแก้ก็คือ คุณยอมรับความจริงเหรอครับแล้วก็ เปิดเผยเผยแพร่ข้อมูลที่จริงๆให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ นะครับนักท่องเที่ยวไม่มาไม่มาให้บริการเงินทองไม่เข้าก็ตามแต่แต่ภาพพจน์ช้างของประเทศไทยตอนนี้มัน มันเสียไปแล้วครับนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเรามาร่วมมือกันนะครับมันก็ไม่ยากที่จะกู้มันกลับคืนมาได้นะครับ นะครับ แล้วก็ การเลี้ยงช้างนะครับขอให้เลี้ยงอยู่ในความเหมาะสมนะครับขอให้เลี้ยงอยู่ในความเหมาะสม นะครับไม่ใช่ว่าใช้งานจนหนักเกินไปนะครับไม่ว่าการท่องเที่ยวหรือ การลากไม้หรือว่าการ ให้บริการต่างๆก็ตามแต่ครับนะครับ ไหนคุณบอกว่าคุณรักช้าง คุณรักช้างจริงหรือเปล่าครับ ผมอยากถามว่าคุณรักช้างจริงหรือเปล่าครับนะครับ ปากบอกว่ารักช้างครับแล้วก็มีหนำซ้ำครับ นัก ท่องเที่ยว มากลายเป็นนักธุรกิจนะครับมากลายเป็นนักธุรกิจทำมาหากินกับช้างของประเทศไทยครับนะครับ มีชาวต่างชาติหลายคนหลายท่านนะครับเข้ามาเปิด ทำเป็นเจ้าของปางเองเลยแล้วก็กอบกู้เงิน ออกนอกประเทศครับ นะครับแล้วก็ เอาคนไทยเอาช้างไทย มาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินเป็นลูกจ้างนะครับแล้วก็อยู่ในการควบคุมดูแล ของ พวกเขานะครับโดยที่ว่า ทำตามสเต็ปของเขานะครับโดยที่ว่าไม่มีพื้นฐานในการเลี้ยงช้างเลยนะครับ ข้อมูลตรงนี้ผม ผมเจ็บปวดครับผมเจ็บปวดนะครับนะครับ ถามว่าผมได้ข้อมูลมาจากไหนนะครับ ข้อมูลจากความเป็นจริง ทั้งนั้นครับที่พูดมาครับนะครับ ไม่ได้กล้ากล่าวอ้างใครแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันครับแล้วก็ให้บริการนักท่องเที่ยวโดยมีจรรยาบรรณ ของ นักบริการอย่างเต็มตัวครับ ว่าถ้อย กินไอ้มัดก่อนตอนนี้โตพุงกลางแล้ว ถอยร่างกลมมาถอยกลม มันเสี่ยงครับมันเสี่ยงจริงๆนะครับการที่เลี้ยงช้างมือเปล่านะครับ ผมถามว่าทุกคนลวงโลกได้ไหมนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ลวงโลกได้ดีคนหนึ่งในระดับแนวหน้าของวงการช้างแน่นอนครับถ้าผมทำครับ นะครับอย่างพลายประเสริฐเนี่ยครับผมถามว่าพลายมาริโอเนี่ยช้างงาครับงายาวเป็นเม็ดครับ ผมเอามาปล่อยเท้าเปล่า แล้วก็บอกว่าเนี่ยช้างไม่ได้ใช้ตะขอไม่ได้ใช้โซ่ เลี้ยงมือเปล่าแบบนี้ แล้วมาป้อนกล้วยให้นักท่องเที่ยวพาลงเล่นน้ำโชว์นักท่องเที่ยวเลี้ยงกับมือเปล่าเนี่ยผมทำได้ไหมครับ ผมทำได้ครับดูครับสบายครับปล่อยครับ แต่ว่า ด้วยความที่จรรยาบรรณของเราอะครับนะครับ เราทรยศบรรพบุรุษคนที่สอนให้เรารู้จักช้างไม่ได้นะครับ นะครับ ผมถามว่า คนที่ ไม่มีจรรยาบรรณนะครับไม่มีคุณธรรม เงินทองอาจจะเข้ามาก็จริงครับแต่ระยะภายหลังหลังๆไปนะครับ หลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับความเจริญเติบโตตรงนั้นนะครับ ความสุขคุณไม่มีครับนะครับเพราะคุณต้อง คุณต้อง ปิดบังความลับตรงนั้นไปตลอดชีวิตครับนะครับ คุณต้องสวมหน้ากากไปตลอดชีวิตครับ จนกว่าคุณสิ้นลมหายใจครับนะครับ แล้วเราอะครับเราอยู่ยังไงครับเราอยู่กับความ ความจริงครับเราจะไปไหนมาไหนเราทำอะไรเกี่ยวกับช้างนะครับ เราสบายใจครับเพราะเราเปิดอกนะครับเปิดอกพูดคุยเลี้ยงกับ ความเป็นจริงเน้นความปลอดภัยเน้น ช้างปากท้องอิ่มเน้นให้ช้างนิสัยดีอยู่คงเส้นคงวาอยู่ในกรอบของพวกเราครับมิฉะนั้นมันเป็นอันตราย ต่อควานเจ้าของนะครับถึงแก่ชีวิตครับนะครับเพราะฉะนั้นการละละเลยตรงนี้นะครับก็ทำให้ช้างมีปัญหาครับพอช้างมีปัญหาปุ๊บทีนี้จะดัดนิสัยไม่ได้พอดัดนิสัยไม่ได้เนี่ยก็เกิดเกิดการอาละวาดเกิดอาการ คลุ้มคลั่งนะครับทำร้ายคนฆ่าคนนะครับเป็นข่าวร้ายขึ้นมา มันขึ้นอยู่กับ เบสิก การเลี้ยงนะครับการเริ่มต้นครับแต่ถ้าคน ให้คนที่ไม่เข้าใจมาเลี้ยงนะครับ มันก็เป็นสภาพ อย่างที่เห็นกันนะครับข่าวร้ายๆก็จะออกมาเรื่อยครับเพราะว่าเขาไม่เข้าใจนะครับมีการข่มเหงมากเกินไปมีการตามใจมากเกินไปนะครับ มันก็ส่งผลเสียต่างๆนานาไปนะครับ นะครับ ช้างตกมันนะครับอย่างช้างตกมัน ถ้าคนที่ไม่เคยเลี้ยงช้างเลยนะครับ ครับ ถ้าคนที่ไม่เคยเลี้ยงช้างเลยนะครับช้างตกมันนะครับ มันเป็นอาการ ของ ธรรมชาติของช้างครับ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเลี้ยงช้างมีประสบการณ์น้อยเนี่ยแค่ช้างยืนอยู่เฉยๆครับ ยืนอยู่เฉยๆตอนเช้าเราไปหาช้างช้างยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็มี น้ำมันออกมาจากรูทั้งสองข้าง นะครับแล้วก็ช้างยืนปกตินะครับสายตาอะไรปกติยืนอยู่เฉยๆช้างไม่ได้ทำอะไรแค่นั้นแหละครับ คุณเห็นช้างตกมันคุณก็หน้าซีดนะครับหน้าซีดหน้าเหลือสองนิ้วนะครับกลัวช้างนะครับโดยที่ว่าช้างไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ ไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าแก้ช้างนะครับแล้วก็ไปตามพรรคพวกไปตามทีมงานช้างมาแบกหอกแบกอะไรกันมาเยอะแยะมากมายช้างมันพร้อมที่จะปะทะอยู่แล้วครับถ้าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าช้างตกมันพลังมันเยอะครับ และทีนี้ ตามมาก็ ไม่กล้าเข้าพอไม่กล้าเข้าปกติเราก็เลี้ยงอยู่คนเดียวนะครับ เลี้ยงอยู่คนเดียว ช้างมันก็ไว้เนื้อเชื่อใจควานไว้เนื้อเชื่อใจเจ้าของ แต่พอช้างมัน ตกมันก็ไปตามคนมาเยอะแยะมากมายสี่ห้าคน ช้างก็เกิดอาการสายตาก็ไม่ไว้ใจที่ คนเราก็มีความคิดว่า ช้างจะทำแล้วช้างจะอาละวาดแล้วทีนี้ก็ไปรุมกันใหญ่ครับทีนี้ช้างก็ไม่ไว้ใจมันก็เตลิดนะครับเตลิดแล้วก็ไปแทงนะครับ ไปแทงไปทุบไปตี ช้างก็เกิดอาการเจ็บปวดมันก็เกิดอาการต่อต้านต่อสู้ครับนะครับนี่คือการเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดว่าเราทำใจนิ่งๆปกติแล้วก็เดินเข้าไปค่อยๆเดินเข้าไปแล้วก็ดูอาการถ้ามันไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ค่อยๆ เอาออกมานะครับปกตินะครับไม่ต้องไปข่มขู่ข่มเหงทำตัวปกติแล้วก็ค่อยล่ามโซ่นะครับแล้วก็เอามาเข้าหลักใหญ่นะครับ แค่นี้ ช้างก็ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช้างตกมันนะครับ ประสบการณ์สำคัญที่สุดครับนะครับแล้วก็ใจครับใจตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับใจนะครับ บางคนก็ไม่กล้าครับผมแรกๆก็ไม่กล้าครับมีคุณพ่อช่วยครับมีคุณพ่อช่วย มีคุณพ่อช่วยสอนทุกสิ่งทุกอย่างครับ นะครับ จนว่า บินเดี่ยวได้นะครับกล้าที่จะตัดสินใจครับเมื่อก่อนไม่กล้าครับเพราะเรายังเด็กประสบการณ์ยังน้อยครับนะครับ เพราะฉะนั้น บรรพบุรุษนะครับสำคัญที่สุดครับนะครับอย่าไปทรยศบรรพบรรพบุรุษเลยครับนะครับนะครับ คนเฒ่าคนแก่เขาสอนมาดีแล้วครับเราอย่าไป ลบหลู่เขาเลยนะครับแล้วก็อย่าทำให้วงการช้างมันเสียกว่านี้ครับ เพราะทุกวันนี้นะครับมีแต่การสวมหน้ากากใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นทั้งนั้นครับนะครับ ยามพักเที่ยงครับนะครับไม้ อยู่ในหุบเหวก็ห้าหกต้นตอนนี้ก็พลายมาริโอแล้วก็ทีมงาน ลุงมัดแล้วก็ น้องๆจัดการกันเรียบร้อยแล้วครับนะครับ แล้วก็เหลืออยู่ตรงที่ผมนั่งอยู่บริเวณนี้ อยู่ประมาณ ห้าหกต้นครับแล้วก็เหลือด้านบนอีกสิบกว่าต้นครับก็น่าจะโอเคแล้วครับเนี่ยครับ ช้างช่วง ทำงานก็จะมีช่วงทำงาน อย่างจริงจังนะครับแล้วก็มีช่วงพักผ่อนนะครับช่วงใกล้จะหมดไม้แล้วเนี่ย ก็อยู่กันแบบนี้ครับนะครับทำไปกินไปครับ ใช้งานหนักมากเกินไปก็ไม่เป็นสัตว์นะครับมันก็คือถ้าเราใช้โดย อยู่ที่ใจเรานะครับว่าเราจะคิดยังไงเราจะ ให้มันเกิดไปในรูปแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานให้เป็นในรูปแบบของ สร้างเวรสร้างกรรมก็ได้ครับแต่การทำมาหากินของเราอ่ะมันจะรุ่งเรืองไหมครับนะครับ เสียได้มาเสียไปแน่นอนครับนะครับไม่มีใครเจริญรุ่งเรือง กับการ ทารุณกับการทรมานครับเพราะฉะนั้นพวกเรา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็อยู่ด้วยความรักครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อเรามีความรักให้คนอื่นคนอื่นก็จะมีความรักตอบ กลับมาให้เราแน่นอนครับผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคครับเที่ยงนี้สาระเล็ก